สวัสดีครับ ข่าวกีฬาวันนี้เริ่มกันที่นายเสนีจิตตเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี รับมอบชุดกีฬาจากทางห้างสรรพสินค้าวิลล่ามาร์เก็ตสาขาอุดรธานีเพื่อใช้ในการแข่งขันฟุตบอล 5 คนมินิซ็อกเกอร์ครับ ที่จวนผู้ว่าคณะผู้บริหารและทีมงานจากห้างสรรพสินค้าวิลล่ามาร์เก็ตเข้าพบนายเสนีจิตตเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี และอวยพรต้อนรับเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้ พร้อมด้วยมอบชุดกีฬาจำนวน 20 ชุด เพื่อใช้ในการแข่งขันฟุตบอล 5 คนมินิซ็อกเกอร์ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 13 เมษายนนี้ โดยทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยทีมผู้บริหารจังหวัดอุดรธานีนำทีมโดยนายเสนีจิตตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนำทีมโดยนายสมัครบุญปกรองนายกอบจ.อุดรธานี ทีมสมาคมชาวไทยเชื้อสายเวียดนามจังหวัดอุดรธานี ทีมสปอร์ตแมน ทีมตำรวจตระเวนชายแดน ทีมตำรวจภูธรร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวพร้อมด้วยตำรวจตรวจคนเข้าเมือง และทีมจากมทบ24เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับ